ตรงเนี้ยเราไม่สามารถบินได้เนี่ยจะทำยังไงเราก็บินไม่ได้นะคะทำไมถึงบินไม่ได้มาดูกันเนี่ยทำยังไงก็บินไม่ได้ สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ใน Royal High นั่นเองนะคะเพราะว่าในวันนี้พิเศษอีกแล้วเราจะมาทำการแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอาเนียนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าได้มีคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะคะว่าให้พี่นิวเนี่ยทำการแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอาเนียหน่อยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักอาเนียนะคะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่ดังมากๆเลยพี่นิวก็ชอบดูมากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรานะมาเริ่มทำการแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอาเนียเลยดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวพี่นิวนะขอแบบว่าบินนะคะไปแต่งบนตึกกันแล้วกันนะไปตึกไหนดีที่มันมีแสงสว่างที่สวยงามมาตรงนี้ดีกว่าทุกคนนี่เพราะตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันฟึบอุ๊ยเพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วยเอาแหละงั้นเรามาแต่งเป็นเจ้าหญิงอาเนียตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะมาอันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยขอไปเลือกชุดก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแน่นอนค่ะพี่นิวเนี่ยขอเลือกกระโปรงก่อนซึ่งกระโปรงเนี่ยพี่นิวก็ขอเอากระโปรงที่เรามีอยู่แล้วนะทุกคนนะถ้าเกิดให้ไปซื้อใหม่เนี่ยพี่นิวคิดว่ามันต้องแพงมากแน่ๆขอเลือกเป็นกระโปรงนี้ก็แล้วกันเนี่ยฮะมากระโปรงแบบกระโปรงผีเสื้อนะทุกคนนะแต่ว่าเราเนี่ยจะมาเปลี่ยนสีกระโปรงให้มันออกแนวแบบสีเดียวกับชุดของอาเนียนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปอาเนียให้ดูนะจะเห็นว่าอาเนียเนี่ยจะใส่ชุดเป็นชุดกระโปรงชุดเดรสนะคะแล้วก็เป็นสีดำผสมทองเพราะฉะนั้นนะคะพี่นิวก็ขอเอาเป็นกระโปรงสีดำก็แล้วกันนะคะซึ่งเราสามารถเลือกลายกระโปรงได้นะทุกคนนะพี่นิวก็มาที่กระโปรงสีดำนะแต่ว่ามันก็จะมีลายกระโปรงให้เราเลือกด้วยอุ๊ยพี่นิวรู้แล้วว่าเราจะเอาลายอะไรดีเอาเป็นลายสีดำทองแล้วกันนะทุกคนนะก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาเนียเนี่ยใส่ชุดเป็นสีดำทองนะทุกคนงั้นลองเอาดำทองลายนี้ดูนะคะอ่ะมาดูกันเอ้ยสวยอยู่นะทุกคนนะแล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีผีเสื้อเกาะรอบๆกระโปรงใช่ไหมเดี๋ยวเรานะคะมาทำการแบบว่าเปลี่ยนสีผีเสื้อดีกว่านะคะผีเสื้อพี่นิวก็ขอเอาเป็นสีทองทองแล้วกันนะคะนี่เลยนะคะสีทองหรือเปล่าก็ใช่แหละมาดูกันนะคะโอ้โหนี่เป็นไงผีเสื้อสีทองตอนนี้นะคะเราก็ได้กระโปรงมาแล้วกระโปรงคือแบบว่าสวยงามมากบอกเลยว่าสวยจริงนะทุกคนนะและหลังจากนั้นเราไปดูเสื้อกันดีกว่านะคะเราจะมาใส่เสื้อสงกรานต์แบบนี้ให้กับอาเนียไม่ได้มาดูเสื้อกันดีกว่าทุกคนซึ่งจะบอกว่าพี่นิวได้เสื้อมาใหม่นะคะนี่เลยเสื้อตัวนี้ได้มาจากการทำอีเวนต์ใน map Royal High นะคะมาดูกันนี่ เป็นเสื้อที่พอใส่เข้าไปแล้วทำให้เราเอวเล็กมากๆเหมือนเดิมนะคะเราก็ใช้เป็นเสื้อแบบแนวโทนสีดำนะทุกคนเอาแหละพี่นิวก็เลือกเป็นสีแบบนี้นะมาดูกันจะสังเกตว่านะคะเอวเล็กมากเลยทุกคนเห็นไหมแล้วตอนนี้นะพี่นิวก็เอาปลอกแขนออกไปแล้วนะคะนี่ก็จะกลายเป็นว่าเรานะคะดูแบบว่าใส่เป็นชุดเกาะอกเอวเล็กที่ดูสวยมากขึ้นแต่ว่าเหมียวชาร์กไม่ได้นะเพราะว่าอาเนียไม่ได้เลี้ยงแมวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาเหมียวชาร์กออกไปก่อนนะคะต่อไปนั่นก็คือทรงผมนั่นเองนะอาเนียนะคะมีทรงผมสีชมพูแล้วก็เป็นผมสั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาหากันก่อนนะว่ามันมีผมสั้นไหนบ้าง มันมีให้เรากดเลือกเลยนะคะว่าเราอยากได้ผมสั้นไหมฟึบและนี่ก็คือผมสั้นทั้งหมดในแมป Royal High นะทุกคนนะทรงนี้เป็นยังไงโอ้โหไม่สวยเลยทรงนี้ล่ะทรงนี้ก็ไม่สวยทรงนี้เป็นไงโอ้โหทรงนี้ก็ไม่สวยจะบอกว่าผมสั้นมันไม่ค่อยสวยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นพี่นิวก็ขอให้อาเนียเนี่ยเป็นเจ้าหญิงอาเนียที่ผมยาวก็แล้วกันนะทุกคนนะแต่ว่าอาเนียเราเนี่ยมีผมแบบผมหน้าม้านะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็มาหาผมยาวที่เป็นผมหน้าม้าด้วยดีกว่าเรามาดูทรงนี้กันก่อนนะทุกคนนะมาคือจะบอกว่าทรงนี้ก็สวยนะคะมีความหน้าม้าด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนสีผมก่อนเพื่อที่จะได้ดูเหมือนอาเนียมากยิ่งขึ้นมาเปลี่ยนสีผมกันดีกว่านะทุกคนแน่นอนค่ะสีผมของอาเนียคือสีชมพูนะทุกคนนะเราก็มาเลือกเฉดสีชมพูกันนะซึ่งชมพูเนี่ยมีหลายเฉดสีมากอุ้ยพี่นิวว่าอันนี้สวยเลยอะนี่ค่ะมันก็มีให้เราเลือกหลายสีมากอุ้ยอันนี้เหมือนเลยสีนี้เหมือนสีผมอาเนียเลยนะคะเอาแหละพี่นิวว่าพี่นิวได้สีผมอาเนียแล้วแหละอันนี้คือเหมือนมากมาดูกันเฮ้ยบอกเลยว่าอันนี้คือแบบเหมือนมากเลยทุกคนหลังจากนั้นเรามาทำการเปลี่ยนหน้าตากันนะคะทุกคนอาเนียของเราเนี่ยจะมีดวงตาที่โตมากๆเลยนะคะแล้วก็มีดวงตาสีเขียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหากันดีกว่านะคะว่ามันจะมีดวงตาไหนบ้างที่เป็นสีเขียวจะบอกว่าอันนี้ก็ดวงตาสีเขียวนะเดี๋ยวลองใส่เข้าไปสิไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้อุ๊ยจะบอกว่าดวงตาสีเขียวนี้สวยนะทุกคนนะแต่ว่าหน้าอาเนียมันบึ้งไปหน่อยอะหรือว่าจะเป็นอันนี้โอ้โหอันนี้มาแบบเปลือกตาสีเขียวเลยพี่นิวว่าเอาเป็นนี้ดีกว่านะเพราะว่าดูเป็นหน้าอาเนียที่ดูแบบร้ายๆซนๆดีนะคะเอ้ยพี่นิวว่าได้เลยอะแล้วก็ดูเหมือนว่าอาเนียของเราเนี่ยจะมีเหมือนเป็นจุกๆนะคะที่มันประดับอยู่บนผมมาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะซึ่งไม่แน่ใจว่า ตรงเครื่องแต่งกายพี่นิวเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันคล้ายๆแบบนี้ไหมหลังจากที่ลองเลื่อนดูแล้วนั้น ก็ไม่มีนะทุกคนนะหรือว่าเราจะใส่เป็นโบเข้าไปดีเฮ้ยเป็นโบก็สวยนะทุกคนนะนี่เลยมาดูกันนะคะฟึบโอ้ มาแล้วมีโบบนหัวก็สวยปีกแบบหนึ่งนะเท่านั้นยังไม่พอนะคะรองเท้าทุกคนเราต้องมีรองเท้าเพราะว่าอาเนียเนี่ยจะได้ดูแบบว่าดูสูงขึ้นนะคะแล้วก็ทำการใส่รองเท้าเข้าไปเลยนะทุกคนนะนี่เลยพี่นิวก็ใส่รองเท้าเข้าไปแล้วแน่นอนค่ะรองเท้าขอเป็นสีดำแล้วกันนะฟึบมากระโปรงมันยาวขนาดนี้เราก็จะไม่เห็นรองเท้าอยู่แล้วนะคะต่อมาเรามาดูปีกให้อาเนียดีกว่านะทุกคนนะจะบอกว่าพี่นิวว่าปีกนี้เหมาะกับอาเนียมากมาดูกันนะคะเป็นปีกสีชมพูนะคะแล้วก็มีประกายไฟสีชมพูแวบๆด้วยเอาละและตอนนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการแต่งเป็นเจ้าหญิงอาเนียเสร็จเรียบร้อยแล้วยูฮู เดี๋ยวขึ้นรูปอาเนียเปรียบเทียบให้ดูนะทุกคนนะดูว่าอาเนียของเราเนี่ยเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนี่มาดูกันเลยตอนนี้อาเนียชอบกินถั่วได้กลายเป็นเจ้าหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละตอนนี้เราได้ทำการแต่งเป็นเจ้าหญิงอาเนียเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะ teleport กันดีกว่าทุกคน teleport ไปที่สวนดิวิเนียนะคะหรือว่าสวนสาธารณะของ Royal High ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะของ Royal High แล้วนะคะบินไปเลยจ้าโหสวยงามบอกเลยนะคะว่าพอเจ้าหญิงอาเนียของเราได้บินแล้วนะคะสวยงามทีเดียวจะบอกว่ามันมีการอัปเดตนะทุกคนนะอัปเดตอะไรเดี๋ยวพาไปดูตรงเนี้ยเราไม่สามารถบินได้เนี่ยจะทำยังไงเราก็บินไม่ได้นะคะทำไมถึงบินไม่ได้มาดูกันเนี่ยทำยังไงก็บินไม่ได้เพราะว่านี่เลยทุกคนมันมีการอัปเดตหอคอยนะคะถ้าเกิดเราอยากไปหอคอยเราต้องไปตามป้ายนี้ไปค่ะเราก็จะไปหอคอยกันนี่เลยหอคอยตรงนี้ทุกคนเดินมาตรงนี้ก็จะมีสะพานให้เราข้ามไปนะคะหอคอยแห่งโรยฮิลนะคะไปจ้าโห บอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆไปดูกันจ้าว่าทำไมถึงมีหอคอยคราวนี้เราก็กระโดดข้ามใบบัวไปเลยนะจ๊ะแล้วคราวนี้เราก็มาอยู่ในหอคอยแล้วนี่เพราะว่าถ้าเกิดเรานะคะทำการแบบว่าไต่ขึ้นไปบนหอคอยแบบว่าสุดหอคอยหรือว่าชั้นบนสุดของหอคอยเนี่ยเราก็จะได้ชุดนี้มาไงทุกคนที่เป็นชุดเอวเล็กๆเนี่ยที่อาเนียกำลังใส่อยู่นะคะได้ชุดฟรีมาเลยเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวพี่นิวทำการกระโดดให้ดูนะคะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยขอใช้ตัวช่วยหน่อยบอกเลยนะคะว่าอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากเป็นท่าทางนะคะนี่ท่าทางเจ้าหญิงนะทุกคนเราก็ทำการแบบใส่เข้าไปนะคะปุ๊บพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยพี่นิวก็จะแบบว่าวิ่งไวขึ้นเดินไวขึ้นนะคะทำให้เรากระโดดได้ง่ายขึ้นอ่ะไปเลยนะคะนี่เห็นไหมเรากระโดดได้ไวขึ้นมากๆเลยนะเพราะเปลี่ยนท่าทางฟึบคือเราอ่ะต้องกระโดดขึ้นไปบนหอคอยชั้นบนสุดให้ได้นะคะเราอ่ะถึงจะได้ไอเทมมาฟรีๆซึ่งเป็นไอเทมเสื้อตัวนี้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่เสื้ออยากรู้ว่ามีอะไรอีกต้องไปดูกันไปเลยทุกคนไปเลยจ้าอย่าล่วงนะถ้าเกิดล่วงนี่คือเราอ่ะต้องไปเริ่มใหม่เลยนะคะเนี่ยเราก็ทำการเนี่ยไปเลยนะจ๊ะ มันบินไม่ได้นะทุกคนเนี่ยทำยังไงมันก็บินไม่ได้นะนอกจากว่าเราอ่ะต้องกระโดดไปนะแต่ก็ระวังร่วงด้วยนะคะมันมีสิทธิ์ร่วงด้วยเราแบบว่าต้องค่อยๆไปนะทุกคนนะไม่ต้องรีบค่อยๆนะเจ้าหญิงอาเนียนี่ค่ะก็ค่อยๆไปฟึบฟึบอุ้ยระวังร่วงไปค่ะเราต้องทำการไต่นี้ไต่เถาวัลย์ไปนะคะไต่ไปเลยไต่ไปเลยนี่จ้าฟึบเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเราไปถึงหอคอยด้านบนแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะคะแน่นอนค่ะได้เสื้อแน่นอนไปกันต่อเลยจ้าอึบ ฟึบอย่าล่วงนะเจ้าหญิงอาเนียขอร้องเพราะว่าไม่อยากเริ่มใหม่นี่มีโถส้วมด้วยนะทุกคนนะ ฮึบ เอาดิไปฮึบอุ้ย <laughs> ล่วงจนได้ทุกคนเอาแหละพี่นิวก็มากระโดดใหม่นะคะโอ้โหเจ้าหญิงอาเนียเหนื่อยปะเนี่ย <laughs> คือจะบอกว่าเห็นแบบเนี้ยกระโดดยากอยู่นะคะนะถ้าเกิดใครแบบว่าไม่ถนัดเกี่ยวกับแมปหอคอยนะคะก็ถือว่าก็ยากอยู่นะทุกคนนะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะร่วงอีกไหมเนี่ยถ้าเกิดร่วงอีกก็คงขอบายก่อนนะจ๊ะใกล้ถึงหรือยังก็บ่ฮู้ก็ต้องมาลุ้นกันใกล้ถึงหรือยังจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยถึงหอคอยด้านบนแล้วเย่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 โอ้เจ้าหญิงอาเนียเหนื่อยเลยนี่เลยทุกคนพอเราขึ้นมาถึงหอคอยด้านบนสุดนะคะเราเนี่ยก็จะเจอกับหีบสมบัติแต่ว่าอันเนี้ยพี่นิวเปิดไปแล้วนะคะถ้าเกิดเรายังไม่เคยเปิดหีบสมบัติเนี่ยมันก็จะถูกปิดอยู่นะแต่ว่าพี่นิวอะเอาไอเทมมาแล้วนั่นคือชุดนี้นั่นเองแต่ว่านี่เลยเราเดินมาอีกฟากหนึ่งนะคะเราก็จะเจอกับหีบสมบัติอีกหีบหนึ่งอ่ะมาดูกันนะคะว่าอันนี้เป็นจังไดมันจะเป็นไอเทมแบบนี้นะคะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะทุกคนนะมาจะบอกว่าเป็นไอเทมที่พอใส่เข้าไปแล้วดูตลกตัวเองมากๆเลยแต่มันก็เท่ดีนะปึ๊บนี่อะไรก็ทุกคนพี่นิวใส่เข้าไปแล้วนะคะเป็นไอเทมหัวลูกโป่งบอลลูนนั่นเองนะนี่แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ให้เราด้วยคือจะบอกว่ามันก็ดูตลกแต่ว่ามันก็ดูเท่ดีนะนี่เลยค่ะจะเป็นไอเทมฟรีถ้าเกิดเราสามารถขึ้นมาบนหอคอยได้นั่นเองเดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่าอันนี้คือทางออกนะคะฟูโว้โอ้โห เป็นไงล่ะพอหล่นลงน้ำไม่จมน้ำนะเพราะว่าเรามีหัวลูกโป่งเอาแหละวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอาเนียนะคะเดี๋ยวขอเอาหัวลูกโป่งออกก่อนดีกว่านะอาจจะได้เห็นโฉมหน้าของเจ้าหญิงอาเนียก็มาดูกันนะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นเจ้าหญิงอาเนียที่แสบซนแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะทุกคนอาเนียของเราเปลี่ยนไปมากวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมมาเอาของรางวัลที่หอคอยแห่งโรฮิลด้วยนะคะของรางวัลคือดีมากวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บตอนนี้นะพี่นิวก็พาหัวลูกโป่งมาบินนะคะโอ้โห <laughs> อย่างกับตัวประหลาดนะทุกคนนะว่าไปมันก็เหมือนตัวประหลาดอยู่เนี่ยอะ